เรามาดูการปลด Gmail ของมือถือ OPPO เอ ห้าสาม กันนะครับ ตัวนี้เป็น Cph สองหนึ่งสองเจ็ด นะ กดเข้าโหมดเช็คในระบบเนี่ยของ Oppo กดดอกจันสี่เหลี่ยม แปดเก้าเก้า สี่เหลี่ยมนะครับ เข้ามาตรงนี้ให้กด Software Version เราจะเห็นเวอร์ชันใช่ไหม Cph สองหนึ่งสองเจ็ด นะครับ รุ่นนี้เป็น ซี พี ยู MediaTek นะ อ่า ขั้นแรกก็ไปที่โปรแกรมนะ ไม่ว่าจะเป็น Unlock Tool หรือ cftool นะครับ เราก็ทำการไปที่หมวดของ Oppo ก่อน โอเค ตัวนี้ก็เลือกหมวดของ Oppo เลยนะครับ พอเลือก Oppo เสร็จเรียบร้อยเราพิมพ์รุ่นลงไปเลยนะครับ สองหนึ่งสองเจ็ด ก็ได้ อ่า จากนั้นกด Enter ครับ จะโผล่รุ่นขึ้นมาแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยให้เราทำการกด Erase Frp นะครับ Reset Frp โปรแกรมก็จะพร้อมแบบนี้ พอโปรแกรมพร้อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ มือถือเราให้กดสามปุ่มพร้อมกันนะ กดเพิ่มเสียงลดเสียงเปิดนะครับ กดแช่เลย พอมันดับให้เราปล่อยแค่ปุ่มเปิดนะครับ อันนี้กดแช่นะครับ กดแช่ไปเรื่อยๆ อ่า พอดับแล้วปล่อยแค่ปุ่มเปิดนะครับ พอร์ต MediaTek ก็จะโผล่ขึ้นมา จากนั้นตัวโปรแกรมก็จะทำการ read รายละเอียด แล้วก็ทำการลบเมลเก่าออกใช่ไหมครับ Reset Frp Done นะครับ แปลว่าเสร็จสิ้น อ่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยเราก็รอมือถือบูตขึ้นมาครับทีนี้ ท่านที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆในช่องสอนออนไลน์ เครื่องนี้ก็ทำให้ราคาช่างแค่ สามร้อย นะ ถ้าท่านมีคอมหรือโน้ตบุ๊กสามารถทำออนไลน์ได้นะครับ ผมก็จะควบคุมคอมระยะไกลใช้โปรแกรมปลดให้ อ่า พอมือถือขึ้นมาปุ๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการเซตค่าเครื่องใหม่ ตัวนี้ไม่ต้องเชื่อม Wi-Fi นะครับ ตั้งค่าปกติเลย ใส่ชื่อ อ่า ถ้าเราเลือกเป็นไทยก็ไทยแล้วก็ถัดไปเรื่อยๆ ตรง Wi-Fi แล้วก็กดข้ามได้แบบเนี้ย อ่า ตัวนี้ปิดการส่งข้อมูลวินิจฉัยลงไปนะครับ จากนั้นก็กดถัดไป อ่า ตัวไหนมีคำว่าข้ามก็ข้ามไปเลยครับ ข้ามไปเรื่อยๆ โอเค ตัวนี้ก็กดข้ามไป ตัวนี้ก็ติ๊กเอาอันนึงนะครับ ครับ กดถัดไปเรื่อยๆ ตัวนี้ข้ามได้ก็ข้ามไป โอเค นะครับ ตัวนี้ก็กดเข้าใช้งาน รอมันโหลดสักครู่ครับ ตัวนี้เป็นการปลดแบบถาวรนะ ไม่ใช่บายพาสเหมือนกับพวก อ่า iPhone เนาะนะครับ แต่ตอนนี้ Oppo Vivo ถ้า Android สิบห้า แล้วเนี่ย ตอนนี้ถ้า อ่า เราปลดมือเนี่ยจะเป็นการบายพาสนะ ดังนั้นท่านไหนที่ปลดก็ต้องเช็คก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ปลดผ่านโปรแกรมก็จะปลดถาวรเลย โอเคครับ มาฝากกัน เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ